สบายดีพี่น้อง เฮาสิพามาเบิ่งเตรียมงานเนาะพี่น้อง ว่าเฮ็ด
ห่วย
เตรียมงานหยังแหน่ในยามเช้าๆเนาะพี่น้อง
หลบมาอีกไหน
กะตอนนี้ก็เมื่อคืนเฮาซอยผักบ่หลายเนาะ
บ่ได้กินหยังพอแล้วทั้งเป็ดทั้งหมู นี่แถวตัดมีเนี่ยแท้
กิน
ปลาแล้ว
ได้กินแต่ข้าวปุ้น
อ่ะปิ้งปลาให้แล้วแล้ว
ได้
เออปิ้งปลาเมื่อคืนทำกินเบิดแล้ว
ปลาขาวปลาบ่
กินข้าวปุ้นเป่าแม่เฒ่าตัน
บ่ไผ่ช่วงกินเบิดอยู่คืนนี่ บ่ได้เบิดละ ให้ตบท้ายหน่อย
มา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 สบายดีอาไมนี่ลูก โอ้พวกนี้อาไมซอยๆอย่างม่วนเลยพวก อ๋อ สบายดีอาไม
สวัสดีมึงบัว
บายดีคนงาม
สบายดีพี่น้อง
ร้านเช้ากับอางามน่ะแง่งอยู่ร้านเช้ากับ
เออเมียลุงตุงพี่น้อง สวัสดีพี่ก็มาคือกันเนาะ หึ นางเห็นบ่เอาไม้ซอยปั๊บปั๊บปั๊บ
แน่ละไพ่แม่เจ้าสิจักกระปุ่น
จับ
บ่เช้านะพ่อมานั่งอยู่
ต่อเตียงเห็ดหยัง
ซอยเหงื่อกระปุ่นคือกันพี่น้อง
แม่ไปใช้
อ๋อ ยายซอยเหยื่อกระปุ่นคือกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ซอยเหงื่อกระปุ่นคือกัน ซอยสลัดทั้ง
คอยซอยผักสลัด
สะเบียดสบีสบีได้
อืม
สบายดีอีกเถื่อเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วไพ่ก็ยังรอท่านจะไหมแต่บ่ท่านจะไหม
เว้ากลับหลังพี่น้องเอ้ยจังว่าเพิ่นสิว่าอีหยังคือเว้ากลับหลังบ่แม่นขาสละบ่เพิ่นสิว่าได้อ
เบิ่งเลย
ยังก็ให้เราพาครึ่งให้บ่นะ
เออ
เออฟัง
สิไปเกลือยังหน่อย
เป็ด
เท่านุ่น
น่ะ
เท่านุ่นมาสบายดีทั้งพี่ในเท่านุ่น
แล้วตั้งน้ำ
นี่นะเท่านุ่น
เสือชมพูคักอะไร
ป้ารู้แล้วไว้เท่
โอ้ยเพิ่นอยากอาย
สบายดีกับอายกล้อง
เท่านุ่นก็ได้
ต้องอายดอกกล้องนะเอาสิ้นๆไปโลด
มื้อนี้เท่านุ่นก็มา พันดาก็ใหญ่ส่ำเท่านุ่นเลย
เออแพนด้าสิสูงกว่าแล้ว
โอ้ยยายติว ยายติวสบายดียายติว
อ่ะสบายดีมึงลูกเฮ็ดงามๆมึงดู
สบายดี
เฮ็ดมึงดู
เฮ็ด
แต่งตัวงามแท้
บัดอยู่ผู้เดียวเราจึงเฮ็ดเป็นแล้วนะ
เออ
ๆสบายดีงามๆนี่กว่า แต่งตัวก็งามพอแห้งแล้ว
อะไรมาส่งครัวอีกพี่น้อง อันนี้ผ้าขาวผูกแขนบ่ลืมได้
แม่น ก็เขาเห็น
มี
โอ้ย
ข้าวปุ้น
ปลา อีกปลา ปลาให้เมียเถาตะ
ข้าวตันกินได้แต่ปลาน้อย
โอ้ยปลาหน่อยกัน ปลาหน่อยกันแต่มันคุ้น
ปลากระซังข้าวตันกินบ่ได้ เป็ด
ตั้งก็กินบ่ได้อีก
เป็ดก็กินบ่ได้ ไก่กินบ่ได้ กินได้แต่ข้าวปุ้นเปล่า
มีกินอะไรไม่ได้สักอย่างเลย
เอาแหละกินอะไรกับ
เพราะว่า
เฮ้ยเอาน้ำปลา
บุญปลา
เพราะว่าอันอิหยังก็น้ำข้าวปุ้นผัดใส่ปลา
ไปให้เรามันบ่
เอาละเอาตักใส่ถ้วยมาให้เอื้อยแน่เอื้อยเสียไปหาแม่ใหญ่
กระซังเด้ เรากินได้แต่ข้าวปุ้นเปล่า
เนี่ย
เราหิวข้าวแล้วแม่ใหญ่นะตอนเช้าลาบหมู ปิ้งปลาผ่านแถวตัดบ่
แม่น ปิ้งปลาเท่าตัน
เอาให้เอื้อรถตั้งให้ลูก อันน่ะ
อันหยัง
พี่ซิบอกพี่ซะ โอ้ยบ่าวไว้
แม่แนมหาน้องวีบ่เห็นละบัดนี้เห็นแต่มีผู้
เอาเสือให้เจ้าสิ น้อง ใบข้อแนวให้แต่เมื่อวาน
ในทางเขาเด้ เออเพิ่นเอาไปส่งเจ้าบ่น่ะ
สาวว่าเอาคำบ่าว
ไปส่งเจ้าบ่พี่เด้มาไว้น้องข่อยนี่
ไม่ได้ลูกไข่เลยลูก
ว่าแนวนั้น
ยัง
แบบใกล้ชิดกัน
ห่วย สบายดีบ่ไหว
นัดแล้วนายกันบ่
ลูกไข่และของแนวอันน้องวีกับ
นี่ค่ะ
น้องวีก็อยากไป
ก็ไปเลยกันบ่าว ของคนว่าโอ้ยที่
นำหลังพอไปอีกเลย เออยายปุ้ยบ่น่ะเออบ่แม่นยายอันนั้นบ่ยายติ๋วบ่น่ะ ยายติ๋วอยากข้าวปุ้น เบิ่งผู้สาวกินข้าวปุ้น
แล้วไปห้าสิเอาใส่เป็นจานเป็นบ่เอาใส่จานใหญ่บ่ไปยองบ่ แบบไหนก็จะจับใส่เองเนาะ
เอาใส่เป็นจานมาจัดเลย
ว้า
ได้บอกมันแม่
แซ่บอยู่ติเฮ้ย
มาจัด
แซ่บอยู่ติ
ได้พี่จานโตใส่กระปุน
ยายติ๋วก็มาพี่น้อง ดูดกินแล้วบ่หลุดหลุดหลุดแล้วบ่
จักเห็ดแนวใดบ่ลูกมันสิเขาดัง
มันดีเขาตาจะได้ออกทางด่างก็เห็นน้ำบ่ได้
เขาเห็ดบ่ได้ได้คนแถวนี่เขาบ่เก่งคือเจ้าได้
อันนั้นแพกับผู้อันนั้นน่ะ อย่างเลาะทางนั้น
อ๋อ ผู้นี่ใส่ได้ด้นเนาะลูก
เป็นสาวไปเลย
อันเดียวกัน
เบิ่งค่ะ
บ่ให้แม่
พี่นางเราสิจัดข้าวปุ้น
โอ้ย อุ้ยลูกช่วยนี่
นางกำลังเตรียมอาหารนะพี่น้อง
จะใส่น้ำลายผลเอาน้ำพอดี
บ่ไอ้เก่าเขาเห็ดเขาบ่ใส่เกลือ
กำลัง
เกลือเราใส่น้ำลัง
เฮ้ย
เตรียมอาหารเขาเนาะ
เทียมมาเอาใหม่
มาเอานะ
อ่า ดีผ้าขาวก่อน
ใส่ น้ำมันล้นครัวนั่นจังแซ่บ
เฮ้ย กินกระปุ้นป่ะ
เอาไม้ เอาไม้แผนกตักแกงเนาะ
หัวทวน
ไม่ค่ะเอาตักลาบนะคะ
เป็นคนมีลาบเนาะ
คนมีลาเพิ่นว่าโอ้ยขอบใจเด้อคนมีลาเพิ่นว่า สบายดีอีกเทื่อพี่น้อง
พอดีเบิดเลยบ่บัดนี้
แม่จะไปเนาะ
ตักเบิดแล้ว
บอก
เออบอก
บอกเพิ่งไปไหน
บอกหน้าลูกเบฟเลย
คือไปลูก
มาไหว้แผนกย่อข้าวปุ้นบ่บ่ไหว้
อันนี้
หน้าพระโต
แล้ว
พระโตให้อยู่เทิงเด้
ลูกเจ้าสิไปผูกเพื่อนเสียวเจ้าบ่จักแล้ว
เฮ้ยไอ้ลักกี้
เสี่ยวไป
บ้า
เอ้า
ฮะ เสี่ยวปีเพิ่นน่ะบอก
เออ
เพิ่นน่ะบ่มีโหลดใต้เพิ่นน่ะ
เพิ่นน่ะใส่น้ำจนท่วมข้าวปุ้นนี่นะ บอกว่าท่าน
ไปใส่น้ำบ้านกินบ่ได้แล้ว
แม่ท้องนะ
บอกเพิ่นเลยค่ะ
ตอนไก่มันอยู่กดน้ำพริก
เออ
ที่อยากเอาจองยายตั้งแต่ว่า
บ่แม่นบ่แม่นผู้ตักสิเอาไว้
กูตากระจงไว้กินเอง
เลยเอาอันจะพักไว้ก่อนวางแผนไว้แล้ววางแผนไว้แล้ว
ไปกินอยู่ผู้บ่
วางแผนเนาะ
เฮายังว่า
วางแผนดังดีบ่ล่ะ แม่ไม่ค่อยได้วางแผนกินตอนไก่
เอาไว้ห่อ
มานะ
ตอนไก่เอาไว้กินเองเฮา
เจ้ามีจองอย่ามาเนี่ยจอง
พี่นางกินแล้วบ่ มีแต่ซีม ไอ้ตุ้งก็บอกกินข้าว
นั่งกินก็บอกเขาเอาไว้อยู่นะอีก
หัวได้
ย่านเข้มบ่เจ้าก็ ย่านเข้ม มีถ้วยบ่ในนี่
เมื่อไร พาไปต้นไม่นอน
แม่ถ้วยอยู่เทิงบ่ เนี่ยมึงดูค่ะ บ่ละไผถั่วข้าวปุ้นมีบ่ในนี่ ใส่ข้าวปุ้นมีอยู่ในนี่
อะไรสดกันเรียกเบียร์เด้อ
บ่ มีถ้วยข้าวปุ้นบ่ เอาถ้วยมาพี่ เอาถ้วยมาให้ป้าเลยนั่นไปประมาณ
เขาไปอันนั้นจัดกระปุ้นเขาไปให้เจ้า
มันยังหัว
เขาบ่ได้
เดี๋ยวเราไปหายหน้ามึงคนได้ ความมั่นใจ ขอกินได้หยัง ขอคนนั้น
เออเอาพูดชัดจ้าที่นี่ค่ะ
กูนะกระปุ้นก็จะใส่จาน
พี่นางมาปฏิกินข้าวปุ้นบัดนี้พี่น้อง เจ้าอย่าใส่ลายเด้อพี่
หน้ามันน่ะเอาไปดีถั่วกับสีมันน่ะ
เอ้า อีนางลาย
งามเนาะลายมันเนาะ
ไปเป็นตับตับไปอยู่
ตับไปละ
ตับยังตับตับเป็ดนะ
เอาใส่จับ เอาใส่อันจานให้
จาน
พักที่ซื้อเขาให้ผู้
อาหารมันแหละ
เสริม ตาแซ่บเนาะ
แซ่บได้มาเด้อ ไม่จะได้แซ่บ
โอเข้มบ่
บอก
แซ่บบ่ติ้ว
เข้มดอกมันนัวแก่ซื่อ
ลักกี้ลักกี้ ทางหลังเด้อไอ้วันลักกี้นะไอ้วันระวังมันคิดกระปุ้น ลงมาลูก ข้างในนี่เป็นกำลังกินข้าวเนาะพี่น้อง ผูกแขนแล้วแล้วเนาะ เพิ่นก็มากินข้าว อันนี้อยู่เขตนอก อยู่ทางในก็มีอีกเนาะพี่น้องพาเขา ลงมาลูก เดี๋ยวสิพาย่างเข้าทางในเนาะบัดนี้ อันนี้เขาพาทางในเนาะพี่น้อง เพิ่นก็พากันกินข้าวกินน้ำเนาะบัดนี้ มันแดดเนาะพี่น้องทางนี้ แดดแดดพี่น้อง เออ ที่มืดๆแน่ ทางนี้
อันนี้คันแม่นว่าไก่แม่ลาบได้แล้วหมอเซิงได้เลยได้
นี่กินข้าวจนพิษติ้ง
มินี่อิ่มอะ
ไก่แม่ลูกอ่อนยังย่านหมอเลยได้
สบายดีแพรว่าครอบครัวอบอุ่น
ยามมื้อเช้าไปเจ้า เป็นยางเวียนไปเลย เวียนไปในเฮือนเนี่ยไป
กินข้าวพี่น้องเลี้ยงแขกเนาะ
มีผู้คือได้สูงเต้แต่
แม่ผู้ กินจบก็เวิร์กพี่น้อง
เอากินข่าวเนาะพี่น้องหลังจากผูกคอต่อแขนแล้ว ก็กินข้าวกินน้ำ
ตายทั้งนี้มันบ่มี
ไปไป เขาไปกินข้าว
ไก่ไข่
ไปนี่ มองเลย
เขานี่
ไปไหนหอมเด้
มาที่
ไปที่
มาที่
เอ้า กินข้าวคือนี้น่ะ
ตาย